ฉันจะบอกรักเธอ ฉันจะบอกรักเธอบนเรียวใบไผ่ ฉันจะปลูกดอกไม้ในบ่อจระเข้ ฉันจะพรวนดิน พรวนดินบนครีบฉลามในท้องทะเล ฉันจะรำลิเก ให้เธอดูในดวงดาว แล้วเธอก็ถามฉันว่า เป็นบ้า ใช่ไหม ใช่หรือเปล่า พูดอะไรงี่เง่า ฟังไม่เข้าใจ จะบอกคำว่ารักก็บอกมา มัวแต่ชักช้าอยู่ได้ อย่าอ้างการปลูกดอกไม้ รำลิเกเพื่ออะไร ไม่อยากดู ฉันบอกเธอจ๋าเธอจ๋า ฟังก่อนเธอนะอย่าลบหลู่ ที่ฉันพร่ำเพียงเพื่อให้เธอรู้ ว่าฉันรักโฉมตรูมากเพียงไร คิดเถิดคิดเถิดคิดเสียก่อน ใครเล่ากล้าบอกรักบังออนบนเรียวใบไผ่ ใครเล่าจะหาญเสี่ยงปลูกดอกไม้ อวนกลิ่นหอมชื่นใจ อวนกลิ่นหอมชื่นใจ ในบ่อจระเข้ บนครีบฉลามมีดินที่ไหนกัน แต่คำฉันหาได้ไขว้เขว ความรักโอ้ความรัก ความรักความรักจะพรวนดินในท้องทะเลเพลงลิเกจะก้องดังจากดวงดาว ฉันไม่ได้พูดเล่นหรอกนะ ไม่ได้พูดเล่นนะ ฉันไม่ได้พูดเล่นหรอกนะ ฉันไม่ได้บ้านะหญิงสาว เพราะฉันรัก ฉันรัก ใช่ฉันรัก ฉันจึงเพ้อเป็นเรื่องเป็นราว เพราะฉันรักเธอฉันจึงเพ้อเป็นเรื่องเป็นราว ต่อหน้าขวดเหล้าขาว ต่อหน้าขวดเหล้าขาว ฉันเมารัก ฉันเมารักต่อหน้าขวดเหล้าขาว ก็เพราะฉันรักนะสิฉันรักฉันจึงเพ้อเป็นเรื่องเป็นราวฉันจึงปลูกดอกไม้ในบ่อจระเข้ ฉันจึงพรวนดินบนครีบฉลามในท้องทะเล ฉันรักเธอรักต่อหน้าขวดเหล้าขาวขอบคุณครับ